ข้าวในนาออกรวง ข้าวในไฮ่ในนาออกรวงแล้วบัดนี้ จะแม่นว่างาม ข้าวกำลังออก ป้า แดดแต่เช้าอีหลีมื้อนี้ ข้าวในนาออกรวง ข้าวในไฮ่ในนาออกรวงแล้วบัดนี้ จะแม่นว่างาม ข้าวกำลังออก ป้า แดดแต่เช้าอีหลีมื้อนี้